ขอบสนามหามมาเล่า อัปเดตวงการฟุตบอลที่มาทุกวันโดยท่านไม่ต้องอ่าน
เฮ้ย เลิกเลขอะไรกันแล้ว
เยินน้อยปัดข่าวลือแขวนสตั๊ดลั่นพร้อมเล่นต่อไปอีกหกปี เหยินน้อยโรนัลดินโญ่กองหน้าจอมเก๋าชาวบราซิลนะครับออกโรงปฏิเสธข่าวลือเรื่องการเตรียมแขวนสตั๊ดในช่วงเดือนหน้าโดยยืนยันว่ายังรู้สึกสนุกกับชีวิตค้าแข้งและพร้อมจะเล่นฟุตบอลต่อไปอีกนานแสนนาน โดยนายเหยินน้อยปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับเกโรตาโลนะครับทีมในลีกเม็กซิโกตกเป็นข่าวลือหนาหูในเมืองแซมบ้าว่าจะแขวนสตั๊ดหลังจบฤดูกาลนี้ครับแต่ล่าสุดครับเจ้าตัวก็ออกมาชูมือยืนยันด้วยตัวเองว่าเฮ้ยข่าวนี้เนี่ยไม่เป็นความจริงคืออย่างแรกต้องผมจะพูดก่อนเลยว่าข่าวที่จะบอกว่าผมเลิกเล่นเนี่ยมันเป็นเรื่องโมเมนต์สิ้นดีมันไม่เคยอยู่ในความคิดผมเลยช่วงนี้ผมยังมีความสุขดีไม่รู้สิถ้าอีก ห้าหก ปีผมยังรู้สึกแบบนี้ก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่ผมจะต้องนั่งอยู่บ้านเลี้ยงหลานถูกไหมผมมีความสุขและนี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาเล่นในเม็กซิโกผมรู้สึกดีมากโอ้โหต้องบอกเลยว่าผมเพิ่งทำแอสซิสต์สวยๆได้และจะยังทำงานหนักๆต่อไปเพื่อช่วยทีมจนจบฤดูกาลถึงวันนี้เนี่ยผมเป็นหนึ่งในนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดผมยังอยากยิงประตูได้มากกว่านี้ยิงกว่านี้ซัดไปมากกว่านี้อีกผมอยากทำแอสซิสต์เพิ่มขึ้นเพื่อช่วยทีมให้มากที่สุดถึงยิงไม่ได้ก็ให้เขายิงได้ก็ยังดีอะ แต่ว่าที่ประเทศไทยนะบอลเม็กซิโกไม่มีให้คุณดูหรอกนะคุณต้องไป search หาเอาใน YouTube อะเทปแน่นอนลองไปดูดูได้ ขอบสนามเพจฟุตบอลวาไรตี้สร้างสรรค์ข้อมูลมันๆแนวใหม่ให้ท่านฟังโดยไม่ต้องเหนื่อยอ่านแม้แต่นิดเดียวสามารถให้กำลังใจแอดมินง่ายๆด้วยการกดไลค์คลิปนี้และแฟนเพจขอบสนามหรือกดแชร์ถ้าท่านถูกใจเอามากๆขอบคุณมากครับ